ไม่ทันอ่ะ ปิ้งก็ไม่ทัน เอาหมูกระทะมาเสิร์ฟเนี่ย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  รบกวนแอดมินเอารูป หมูกระทะ เก็บด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยงหมูกระทะน้องปอเองเหรอคือตัว6ตุลาคือวันศุกร์ใช่ไหมเฮ้ยทุกคนแป๊บนึงนะน้ำปิงก็ไม่แน่ใจวันเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีแล้วกันครับแต่ว่านั่นแหละ6 7 8ช่วงวันนั้นเลย คือน้ำปิงเหมือนคุ้นๆว่าเป็น8แต่ก็ เหมือนมีเพื่อนบอกว่า6 อันนี้คือเรารับปริญญา จริงไหมเนี่ยคือทุกวันนี้ยังงงตัวเองเรียนจบมา เป็น first jobber แล้วหรือยังรู้สึกว่าตัวเองยังแบบ ยังไม่รู้เรื่องเมืองไทยอะไรเลย เธอนั่นแหละเป็นแอดมินอ้าวเหรอ จริงเปล่า น้ำปิงอย่าทำตัวน่ารักไปมากกว่านี้เลยใจพี่สาวรับความน่ารักของหนูไม่ไหวจะร้อง หนูน่ารักเหรอขอบคุณครับ นอปอยตลกได้ไหมพี่ขำ ใจเย็น ใจเย็นก่อน บ้าไม่เคยตลกเลยเนอะ คิดถึงตัวเองนะครับเดี๋ยวรีบกลับไปย้อนฟังนะวันนี้ติดธุระได้ครับ น้ำปิงถามหน่อยเกิดก่อนเป็นพี่ปิงเกิดทีหลังเป็นแฟนกันป่ะเฮ้ยออกมา เนี่ย ใครกดปิดไมค์เอาดีๆแอดมินแกล้งเหรอ แอดมินแกล้งแล้ว แอดมินแกล้งไม่ Support from Brazilian fan base love you. Thank you so much for supporting me ครับ I saw your translations like a lot on my tweet, so really appreciate that you do that things for me because I believe that have so many people like don't understand what I'm saying when I'm Twitter in Thai. So when you translate to other language, I really love it. Thank you นะครับ I love the voice that had slightly different feeling in every language เหรอครับ นปเป็นโฮสเองไม่ใช่เหรอ <laughs> นปหยุดดิ แกทำตัวเองทั้งนั้น ใครมันปิดไมค์ ใครแกล้งนี่ แสดงตัวด่วน Namping, I was so impressed with your performance in DapSaengrawi. I look forward to seeing you in more roles in the future. Ah, thank you so much ครับ That's mean a lot to me, like when someone talking about my acting or about my movies. I really appreciate that ครับ รับปริญญาไปถ่ายรูปกับน้องนปอด้วยได้ไหม ได้จิ มาเยอะๆเลย กลัวเหงา หนูแกล้งตัวเองค่ะลูก หืม ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝัน เนี่ยร้องเพลงไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วเนี่ย ตั๊กแตนชลดาไปอีกอะไรเนี่ย เอาเสียงรถดังมาก นี่ขนาดอยู่ชั้นบนแล้วนะ อ๋อทุกคนจะบอกว่า ขายตัวเองหน่อยครับ น้ำปิงได้เลยครับ น้ำปิง 20 บาทครับ 3 ตัว100นะ ซื้อไปไว้เลี้ยงไว้ที่บ้านได้ แต่กินเยอะหน่อย คิกคิก <laughs> ป๊าดเพลงเห็นไหมล่ะ เรามันแบบฟังเพลงอะไรอย่างนี้แล้ว ดอกหญ้าในป่าปูนอะไรเงี้ย อยู่ดาดฟ้าอ๋อ เฮ้ย เพลง เกินไปหน่อย หนูอย่าน่ารักเยอะ หม่ามี้ใจไม่ไหว เงเงเง ตลาดไหนคะ แอปส้มครับ บางวันอยู่แอปน้ำเงิน รีบกดโค้ดส่วนลดเลยนะ หรือบางวันอยู่ใน TikTok กดตะกร้าได้เลย ส่งฟรีจ้า Could you spoil something for the next project of you and Gentry? Wanna see you more. I'm not sure that I can spoil you guys. <laughs> But I guess I can. I guess I can't talk about anything here because <laughs> it's still secret ครับ so apologize for that.
มีคนลด 90% ไหมโหอย่างงี้พี่เอาไปฟรีเหอะเนาะแอปเขาแบบล้มละลายหมดหนู 90% อ๋อทุกคนจะบอกว่าตอนนี้ที่น้ำปิงมาไลฟ์ตอนนี้น้ำปิงจะมาบอกว่าน้ำปิงจะกำลังจะไลฟ์ TikTok ครับคลิกคลิกคลิกซึ่งสิ่งที่กำลังจะไลฟ์ก็คือน้ำปิงได้กล่องของขวัญจากมาม้าและแฟนคลับที่น่ารักของน้ำปิงนะครับมากมายเป็น10กล่องเลยแล้วทีนี้เนี่ยน้ำปิงจะอัดวิดีโอแต่ว่าน้ำปิงก็คิดว่าน้ำปิงจะตัดให้มันอยู่ภายใน2นาทีอะมันยากมากเพราะว่ามันมีหลายกล่องมากก็เลยจะมาเปิดกล่องอาร์ตทอยนะครับมาลุ้น secret ด้วยกันในไลฟ์นั่นแหละไม่ใช่อะไรคือแบบเราไม่มีติ๊กฟ้าแล้วก็ไม่มีตังค์สมัครด้วยมันตั้ง300กว่าบาทนะก็เลยเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นไลฟ์แทน <laughs> นึกว่าจะมาขายของเหรอไม่ขายครับเดี๋ยวเปิดกล่องเลยโอเคไปแล้วอยากส่งให้บ้างต้องทำไงครับอ๋อส่งไปที่บริษัทครับหมายถึงอะไรหมายถึงส่งของขวัญให้น้ำปิงเหรอครับน้องปออยากได้อะไรเราจะเสกโค้ดก็เลยเหรออยากเขียนจดหมายให้น้าปอมากๆแต่ไม่รู้จะโอกาสให้น้าปอได้ที่งานไหนโอ้เดี๋ยวมีงานเดี๋ยวทุกคนก็น่าจะให้ได้มั้งนะแต่ว่าคือน้ำปิงเนี่ยก็เห็นว่ามีหลายคนจริงเหรอหลายคนจริงเหรอวะก็มีบางคนแฟนคลับจากทางบ้านผู้ชมในห้องส่งอะไรเงี้ยเขาก็เรียกร้องมาไงว่าอยากเห็นน้ำปิงเปิดกล่องอาร์ทอยอีกครั้งเพราะว่าไม่ลุ้น secret นานแล้วผู้ชมทางบ้านคือตัวน้ำพี่เองนี่แหละผู้ชมในห้องส่งก็คือตัวนี้เองนี่แหละเพราะว่านี่ก็จะแบบไม่กล้าเปิดสักทีไงแล้วแบบหนูก็แบบเก็บไว้อะไรเงี้ยมาเปิดพร้อมมามีมาม้าและพี่ๆทุกคนช่วงนี้นะปอชอบสีอะไรชอบดอกไม้อะไรครับชอบสีขาวครับซึ่งดอกที่ชอบก็คือ white tulip รักมากเห็นดอกกุหลาบเอ้ยเห็นดอกทิวลิปสีขาวแล้วก็แบบมันอยากจะหอบกลับบ้าน It's okay to keep a secret until you can promote your future projects but is there any kind of character that you would like to play in the future? I don't have like I want to play in the future. I think I don't know what I want to play cute character. <laughs> Cute character in every role. I don't know. I don't want to angry ล่ะครับ <laughs> ทุกคนคือน้ำปิงว่า ซีรีส์นั้นเรื่องนั้นน่ะดีมากเยยเอ้ยซีรีส์หรือหนังอะที่เป็นแบบ เจ้าชายจากอังกฤษ กับลูกประธานาธิบดีอะ คือแบบ โอ้ my god เห็นแล้วแบบ น่าดูมากเลย ทุกคนว่าไหม เผลอๆคือรู้สึกว่าเฮ้ย อยากเล่นเป็นเจ้าชายอังกฤษ Hi hello คือเป็นสำเนียง British accent you know you're cute so a cute character will suit you well really thank you I want a cup of tea อะไรเงี้ย I just want to say hello to everyone here <laughs> คือต้องพูดเป็นสำเนียง British you know คือพูดไทยได้ไหมลูกอย่าเพิ่งสปอยลูกไม่ได้สปอยอะไรเลยลูกยังไม่ได้ดูด้วยซ้ำครับ So British accent very much ha ha your low voice is so sexy เจ้าชายพูดไทยได้นิดหน่อยพูดไทยได้นิดหน่อยครับคือจริงๆเนี่ยอยู่ไทยมาอย่าง ไม่นานครับแต่ว่า คือพูดกับพี่ที่อยู่ในค่ายครับเลยพูดไทยได้บ้าง น้ำปิงก็ <laughs> เลยเบอร์ แกบอกจะไปนะเออใช่ปะล่ะ งั้นไปเยอะไอ้ทุกคน เดี๋ยวเจอกันนะครับ ถ้าใครที่จะนอนก็ Good night นะครับ See you tomorrow ส่วนใครที่เดี๋ยวเจอกันก็ รอลุ้น Secret ไปด้วยกันครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมากที่ทุกคนมาอยู่ด้วยกันวันนี้ที่นี่ครับ Thank you everyone for come to listening to me. I have no topic to talk with you guys ครับ but I just come to say hi. So see you. Love you. Happy Mother's Day ครับ